ความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อเปาเปามาเที่ยวสวนน้ำกับเควินกำลังมีความสุขกันอยู่สองคน แต่แล้วเปาเปาก็เจอเพื่อนเก่า นั่นก็คือเร เควินไม่ชอบใจเรื่องนี้มากๆ ไม่รู้ว่ารอบนี้เควินจะโกรธอะไรเปาเปาอีกหรือเปล่า ผมคิดถึงเปาเปามากๆเลยล่ะครับ ดีใจจริงๆ ในที่สุดเนี่ยเราก็ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งอ้าวเปาเปาทำไมเธอเปลี่ยนชุดเร็วจังล่ะ ไม่เล่นน้ำแล้วหรอ หรือว่าไม่สนุกอะไรยังไงตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ อ๋อเปล่าเลยเปาเปาเล่นมาทั้งวันแล้วว่าอีกอย่างหนึ่งเปาเปามาที่เนี่ยตอนเช้าตอนนี้มันเย็นแล้วนะ อีกไม่นานสวนน้ำก็ปิดแล้วหรือเปล่าเปาเปาก็เลยเปลี่ยนชุดกลับมาเป็นชุดนี้น่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยสวนน้ำต่อให้จะปิดเนี่ย แต่เธอเป็นแขก VIP ของฉัน เธอสามารถอยู่ที่สวนน้ำนี้ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ แต่แค่เธอคนเดียวได้ไหมอะคนอื่นไม่เกี่ยว เอาไอ้นี่นี่เกี่ยวอะไรวะ ไม่เป็นไรหรอกกฎก็ต้องเป็นไปตามกฎนะ ไม่ต้องห่วง ว่าแต่นายมาถึงที่นี่นานแล้วหรือยัง ไม่นานหรอก ฉันเพิ่งมาช่วยพ่อกับแม่ทำสวนน้ำที่นี่แหละฉันเป็นผู้บริหารแล้วก็ดูแลทั้งหมดเองเลยด้วยนะจ้ะเพราะผู้บริหารคนเก่ง ขณะเพื่อนคนเดียวมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย แหมน้ำสักแก้วยังไม่หามาให้กินเลย ถ้าอย่างนั้นเธอเอาอะไรไหมเปาเปาเดี๋ยวฉันไปหยิบมาให้ โอ๊ยดีเลย เควินขอบคุณนะเปาเปากำลังหิวน้ำพอดีเลยอะสงสัยวันนี้เล่นน้ำเยอะเกินไปหน่อยอะขอบคุณมากๆเลยนะเควิน โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันมาแล้วกันนะ อีบ้านี่ น้ำสักแก้วยังไม่มีเลย ผมไม่ชอบหน้าไอ้หมอนี่จริงๆ ไม่รู้ว่าจะมาไม้ไหนใส่เปาเปาอีก เป็นห่วงจัง แต่ต้องมาซื้อน้ำก่อน เดี๋ยวเปาเปาไม่มีน้ำกิน ไหนๆไอ้บ้านั่นมันก็ไปแล้ว ขอนั่งตรงนี้เลยละกัน นายมี plan อะไรบ้างอะทำงานที่นี่มันเหนื่อยไหมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า บอกเปาเปาได้นะเผื่อเปาเปาจะช่วยได้ ไม่มีปัญหาอะไรเลยเปาเปาสบายมาก ไม่ต้องห่วงนะ จริงๆแล้วเนี่ยฉันอยากให้เธอมาที่นี่บ่อยๆล่ะ ตอนแรกเนี่ยฉันคิดว่าฉันจะมาเป็นครั้งเป็นคราวแต่ว่าพอรู้ว่านายเป็นเจ้าของสวนน้ำที่นี่เนี่ยฉันจะมาบ่อยๆนะ ฉันมีเพื่อนเยอะมากๆเลยที่โรงเรียนตอนเนี้ยแล้วเพื่อนฉันก็น่ารักทุกๆคนเลยด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะชวนเพื่อนๆมาเอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันติดปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ ไม่แน่นะบางทีเธออาจจะช่วยฉันได้ก็ได้อะ เอ๊ะ ปัญหาเหรอ มันคืออะไรกันนะ รอนานไหมเปาเปาฉันมาอ้าวไอ้บ้านี่ อ่ะเปาเปาอันนี้ฮอทดอกของเธอนะ กินซะหน่อย เดี๋ยวเธอจะปวดท้องอีก แล้วก็อันนี้น้ำมะนาวนะ ส่วนนายนั่นมันที่นั่งของฉันนะ ฉันมานั่งก่อน มีมารยาทไหมเนี่ย ทำไมไม่รู้จักคำว่ามารยาทหรอไง อะไร มานั่งก่อนแล้วไง ก็นายลุกไปเองอะลุกไปเองแล้วฉันนั่งแล้วฉันผิดตรงไหน อุ้ย อย่าทะเลาะกันสิใจเย็นๆโอเค เควินมานั่งที่เปาเปากันได้นะเดี๋ยวเปาเปาไปนั่งตรงนู้นเอง ไม่เป็นไรเปาเปาถ้าอย่างนั้นเธอนั่งไปเถอะ ฉันเสียสละได้ เฮ้ยไอ้บ้านี่ไม่มีมารยาทจริงๆฉันลุกไปซื้อน้ำแป๊บเดียวมันก็ได้ยินอยู่มาคุยเรื่องของเราต่อดีกว่านะเปาเปาคืองี้การที่ฉันเปิดสวนน้ำเนี่ยพอมีคนเข้ามารู้จักเขาก็ชวนเพื่อนแล้วก็ชวนทุกคนมาเที่ยวกันนะแต่ว่าฉันมองว่ามันยังไม่เยอะพอน่ะฉันอยากได้ความคึกคืนมากกว่านี้ฉันก็เลยมีทีมที่เป็นทีมประชาสัมพันธ์คุยกันว่าเราจะทำการโปรโมทสวนน้ำน่ะ
ว้าวฟังเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าสมมติว่านายทำได้เนี่ยฉันคิดว่าจะต้องมีคนมาเที่ยวสวนน้ำของนายเยอะมากๆแน่เลย
แต่มันติดปัญหาอย่างหนึ่งนะสิการโปรโมทสวนน้ำต้องใช้คนในการโปรโมทซึ่งฉันก็ยังมองไม่เห็นใครเลย นอกจากเธออะ
ฮะเปาเปานี่นะโปรโมทแบบนางแบบน่ะเหรอเปาเปาทำไม่ได้หรอกทำไมถึงคิดว่าจะต้องเป็นเปาเปาล่ะเปาเปาจะทำได้ได้ยังไง
บ้านั่นโปรโมทสวนน้ำก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำไหมวะหรือว่าไงอยากให้เปาเปาใส่ชุดว่ายน้ำเหรอฉันไม่ชอบเลยอะไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะเปาเปาการโปรโมทสวนน้ำเนี่ยก็ใส่ชุดว่ายน้ำที่มันไม่ได้โป๊มากเกินไปหรอกเพราะว่ายังไงเด็กก็ดูอยู่เยอะและอีกอย่างหนึ่งฉันมองว่าตัวเธอเองเนี่ยจากที่ฉันเคยนั่งถามคนอื่นๆเธอก็เป็นดาวของโรงเรียนไม่ใช่หรอมีคนรู้จักเธอเยอะมากๆเลยนะและฉันเชื่อด้วยว่าเธอสามารถทำสิ่งนี้ได้แน่นอน
เปาเปาไม่มั่นใจเลยอะเปาเปาจะทำได้จริงเหรอ
ฉันรอให้เธอกลับไปคิดก่อนก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำการแคสติ้งอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าฉันเนี่ยมีทีมในการดูแลส่วนนี้อยู่ต่อให้เป็นเพื่อนฉันหรือใครก็ตามแต่ฉันไม่สามารถ ยกอำนาจให้กับเขาได้อะพูดง่ายๆก็คือที่นี่ไม่มีเด็กเส้นนั่นแหละฉันคิดว่าเธอควรไปลองนะเพราะว่า1คือมันเป็นความฝันของใครหลายๆคนและ2คือค่าตอบแทนของมันสูงมากๆอีกอย่างหนึ่งฉันเคยคุยกับเธอเธอบอกว่าอยากช่วยพ่อแม่ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็อยากดูแลตัวเองได้ไม่ใช่หรอเอ้ยมันเอาเหตุผลนี้มาพูด ผมนี่พูดอะไรไม่ออกเลยอะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเปาเปาให้คำตอบได้ไหมอะเปาเปาขอกลับไปคิดดูก่อนนะ
เย้มันต้องแบบนี้สิคนเก่งของฉันโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเธอติดต่อมาบอกฉันแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวฉันบอกเองว่าเธอจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ขอบคุณนะถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เย็นมากแล้วล่ะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยโรงเรียนก็จะเปิดแล้วฉันต้องทำการบ้านด้วย
โอเคเปาเปาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไว้ฉันโทรหานะ
โอเคเรบ๊ายบายไว้เจอกันนะ เควินเรากลับกันเถอะ
เปาเปาเปาเรากลับบ้านกันไอ้นั่นน่ะไอเรฝากเก็บด้วยแล้วกันนะฝากทิ้งด้วยของที่อยู่บนโต๊ะอ่ะฉันไม่ใช่คนรับใช้นายนะเว้ยก็เจ้าของสวนน้ำไม่ใช่หรอทำสวนน้ำแบบนี้ก็ต้องดูแลทั้งสวนน้ำสิจะมาเกี่ยงงานได้ไงเออรู้แล้วนะเดี๋ยวฉันเก็บเอง
<laughs> สองคนนี้ทะเลาะกันตลกจังเลย ไปกันเถอะ
นี่กลับมาถึงบ้านนานแล้วเธอยังไม่หยุดคิดอีกเหรอเนี่ยเปาเปาเอ้ย เฮ้ยฉันจะทำยังไงกับเธอดีนะ ถ้าไม่อยากทำก็ไม่เห็นจะต้องทำสิ จะเป็นอะไรไปอะนั่นเควิน เควินลูก ครับแม่ คือแม่มีความสงสัยนะหนูเปาเปาเป็นอะไรไปเหรอลูก เห็นกลับมาก็นั่งคิดอะไรอยู่คนเดียว เหมือนซึมไปเลยอะอ๋อไม่มีอะไรหรอกครับแม่ เพื่อนของเปาเปาที่อยู่ต่างประเทศเขาบินมาน่ะ แล้วเขาเป็นเจ้าของสวนน้ำ เปาเปาก็เลยโดนทาบทามให้ไปเป็นเหมือนเป็นอะไรนะพรีเซนเตอร์นางแบบอะไรพวกเนี้ยครับ โอ้ยพอว่าก็ดีนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สาวๆหลายคนเนี่ยก็ใฝ่ฝันเหมือนกัน อีกอย่างมันเป็นอนาคตแล้วก็เป็นโอกาสของเปาเปานะ โอ้ยผมรู้ครับพ่อ แต่ใจจริงผมก็แอบเป็นห่วงเปาเปาเหมือนกัน ไอ้ครั้นจะให้ผมตามไปทุกๆครั้งที่เปาเปาทำงานก็คงทำไม่ได้เพราะยังไงผมก็ต้องเรียนอยู่ดีอะไม่เป็นไรจ้ะลูกไม่ต้องห่วงหนูเปาเปาน่ะโตแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะได้ช่วยลดรายจ่ายแล้วก็จะได้มีเงินเก็บเยอะๆไงทำงานแต่เด็กเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะต่อให้บ้านเราหรือว่าบ้านของหนูเปาเปาเนี่ยจะรวยขนาดไหนก็ตาม จริงๆเรื่องการทำงานแล้วก็เรื่องพวกนี้เนี่ยแม่สนับสนุนนะจ๊ะครับแม่ผมก็ให้สิทธิ์การตัดสินใจของเปาเปาล่ะครับไปดูซิว่าเปาเปาเป็นยังไงบ้างเอาน้ำไปให้กินดีกว่าเปาเปา เธอมานั่งคิดอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ยเปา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 
ฮะ เรียกเปาๆเหรอตกใจหมดเลย
อันนี้น้ำฉันเอามาให้เธอน่ะเห็นเธอเครียดๆอะไรก็ไม่รู้
ขอบคุณนะเควิน
คือฉันจะบอกว่าเธอลองดูก็ได้นะมันเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยทำเลยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นโอกาสของตัวเธอเองฉันคุยกับพ่อกับแม่แล้วล่ะถ้าเธออยากลองเป็นพรีเซนเตอร์นางแบบหรืออะไรก็ตามแต่ฉันคิดว่าเธอควรจะต้องไปลองดูนะถ้ามันได้เนี่ยมันก็ดีกับตัวเธอเพราะว่าเธอจะได้เก็บตังค์เผื่ออนาคตของตัวเองด้วยอะ
ฉันก็พยายามคิดอยู่นะเควิน ฉันก็อยากช่วยพ่อแม่หาเงินเหมือนกัน แต่ว่า ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำได้ดีหรือเปล่าอ่ะ
เธอทำได้สิ เธอเก่งจะตาย เธอทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วเปาเปาอยู่ที่ว่าตัวเธอแล้วก็ใจเธอเนี่ยมันจะกล้าพอหรือเปล่า เอาอย่างนี้ไหม ถ้าเป็นการ casting วันพรุ่งนี้ฉันว่างนะ เธอลองซ้อมๆดูก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไปเป็นเพื่อน เธอจะได้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นไง เป็นไงดีไหม
ฮะ เอาอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเปาๆลองได้ใช่ไหม
ได้สิ ไม่มีอะไรการันตีอยู่แล้วว่าเธอจะได้หรือไม่ได้ เพราะว่าฉันไปนั่งดูข้อมูลมาบริษัทของเอเรนั่นน่ะ คือเขาก็มีทีมงานของเขา พ่อแม่ของเขาก็ไม่นิยมการมีเส้นมีสายสักเท่าไหร่อะฉันว่าเธอควรจะลองนะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นฉันลองก็ได้ แต่ได้ข่าวว่าการนัด casting เนี่ย มันจะมีคนที่สวยๆ เลิศๆอยู่หลายคนเลยนะ
เธอทำได้อยู่แล้วเปาเปาฉันเชื่อมือเธอ
วันต่อมา วันนี้เปาเปาตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่เช้าเลยล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าชุดนี้มันจะดีพอไหมอะ เฮ้ย เมื่อวานเนี่ยเปาเปาโทรบอกเรไปแล้วว่าเปาเปาจะลองไป casting ดู แต่ว่าเรบอกว่าให้เริ่มวันนี้เลยให้เป็นตัวของตัวเองก็พอ คือเปาเปาไม่แน่ใจว่าเปาเปาจะทำได้หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยรองเท้าคู่นี้ใส่ไปแล้วจะดีไหมนะ แล้วชุดนี้มันเป็นยังไงบ้างอ่ะ โอ้ยคิดไม่ออกเลยแฮะ เอานะ แบบนี้ก็โอเคละมั้ง ลองดูก็ได้ ไม่รู้ว่าเควินเสร็จหรือยังนะเนี่ย เควินจะไปกับเปาเปาไหม
ฉันมาแล้วเปาเปาปะ มั่นใจนะ คนเก่ง
เปาเปาจะพยายามนะ เราไปกันเถอะ เดี๋ยวพี่ๆคนอื่นๆเขาจะรอ
ตามมาเร็วเข้าเปาเปาถึงแล้วล่ะ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะ
โอ้ยเปาเปากังวลจังเลยอะจะมีคนสวยเยอะไหมนะที่เนี่ย
ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆเธอเสมอ มาตามฉันมาแสดงให้เต็มที่นะเปาเปา
อ๋อ มีคนอยู่เยอะเลยแฮะ เออ เปาเปาว่าเปาเปาจะไปทำความรู้จักกับเพื่อนหน่อยดีกว่าน่ะ
ผูกมินไว้ก็ดี เธอลองไปคุยดูแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันนั่งรออยู่ตรงนี้เอง
โอเคได้เลยเควิน
มาหาฉันตรงนี้นะเปาเปาฉันนั่งรออยู่ตรงนี้นะ
ไหนดูซิเพื่อนใหม่เยอะไหม เอ๊ะ ฮะ นั่นมันพิงกี้นี่ พิงกี้เหรอ เฮ้ย พวกเธอ ถ้าสมมติว่ามีใครมาใหม่เนี่ยฉันบอกเลยนะว่าสู้พวกเราไม่ได้หรอก เพราะว่าของเราเนี่ยมัน dream team อยู่แล้ว เรามันสวยมันเลิศซะขนาดเนี้ยฉันบอกเลยนะไม่มีใครแย่งงานนี้ของพวกเราไปได้พรีเซนเตอร์สวนน้ำอย่างนั้นเหรอ <laughs> จริง ฉันก็ว่างั้นแหละ แต่ว่าก่อนที่เธอจะว่าอะไรอ่ะ นุ่นดูนุ่น มีเด็กมาใหม่เอ้ย ฉันก็ว่า เอ้ย ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่หรอกนะ สู้พวกเราไม่ได้หรอกพิงกี้ ไหน ฉันขอลุกไปดูหน้าเด็กใหม่หน่อยสิฮะ เปาเปาอย่างนั้นเหรอ สวัสดีเปาเปาเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คือเปาเปาก็สบายดี แล้วเธอล่ะพิงกี้เป็นยังไงบ้างอะก็ตั้งแต่ที่แกทำฉันไป ฉันออกมาฉันไปเรียนที่อื่นแล้วฉันก็มุ่งหน้าสายนางแบบแบบเต็มตัวยังไงล่ะยะสะใจกันหรือยังล่ะแต่ขอบคุณมากนะเพราะว่าชีวิตของฉันตอนนี้มันดีมากทุกบริษัทต้องการตัวฉันรวมถึงบริษัทนี้ก็เหมือนกันไม่เชื่อถามเพื่อนฉันดูก็ได้เธอมาเสียเที่ยวแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าทุกบริษัทต้องการตัวพิกกี้หมดส่วนพวกเราเนี่ยก็ได้เป็นเพื่อนนักแสดงยังไงล่ะฉันก็ได้รับบทอื่น ถ้าอย่างนั้น ไว้เจอกันนะ <laughs> ไม่กล้าละสิ เควินเราไปกันเถอะ
ใจเย็นเปาๆไม่เห็นจะน่ากลัวเลยยายพิงกี้อะไรนั่นน่ะเธอทำได้เธอเชื่อใจตัวเองแล้วก็เชื่อใจฉันด้วยตอนที่เธอเข้าไปแสดงความสามารถพิเศษอ่ะจะไม่มีใครเข้าไปดูเธอได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องห่วงเลยประกวดดาวโรงเรียนเธอยังชนะพิงกี้มาแล้วเลยคือมานั่งกับฉันนี่มาคนเก่งเร็วๆเข้า
โอเคก็ได้ขอบคุณนะเควินถ้าไม่มีนายฉันคงขาดความมั่นใจมากๆแน่เลยอะ
ฉันอยู่ตรงนี้นี่ไงไม่ต้องห่วงนะ
ขอเชิญคุณพิงกี้เข้ามาที่ห้อง cast นักแสดงได้ ขอเชิญคุณพิงกี้เข้ามา cast ที่ห้องนักแสดงได้ ตาฉันแล้วล่ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันนะ <laughs> ชนะฉันไม่ได้หรอก ฉันแพ้เกมมาแล้วรอบหนึ่ง แต่รอบนี้ฉันจะต้องชนะ สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการทั้ง3หนูชื่อว่าพิงกี้นะคะ ผ่านงานพรีเซนเตอร์มาบ้างแล้ว แล้วก็เคยประกวดดาวโรงเรียนถึงแม้จะไม่ชนะแต่ตอนนี้ ตัวหนูเองก็พัฒนาฝีมือไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อเหรอจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเธอก็ลองแสดงความสามารถพิเศษให้ดูหน่อยได้ไหม ไม่ต้องแสดงละครหรอกแค่ โพสท่าเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะเต้นหรือว่าจะร้องเพลงหรือทำอะไรก็ได้ที่เธอคิดว่าเป็นความสามารถพิเศษน่ะ
ได้เลยค่ะ จากที่ดูมาฉันคิดว่าเด็กคนนี้เนี่ย balance การทรงตัวของตัวเองได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่าการเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยและสวนน้ำด้วย มันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะต้องมี activity ซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยความพริ้วไหวของร่างกายเป็นเลิศอยู่นะฉันว่าคนนี้น่าจะได้นะคะ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นน่ะนะ แต่มันแค่การทรงตัวอย่างเดียวคงไม่ได้นะ ฉันคิดว่าเราจะต้องถามถึงเรื่องทัศนคติของเขา และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้สวนน้ำของเราไปได้ไกลกว่านี้นะจ๊ะ
ผมเห็นด้วยเหมือนกันครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองถามเธอเลยดีกว่า
พอแล้วล่ะจ้ะ หยุดได้แล้วล่ะ เดี๋ยวมีคำถามอีกนิดนึงจะถามด้วยนะ โอเคค่ะ เธอคิดว่าความสำคัญของสวนน้ำนั้นคืออะไรหรอ ความสำคัญของสวนน้ำนั่นเหรอคะ ก็คือเสียงหัวเราะของทุกๆคนที่เข้ามา ทุกคนจะต้องมีความสุข ทุกๆคนก็จะต้องหัวเราะค่ะ แล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยเกิดมีอุบัติเหตุภายในสวนน้ำของเราในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์ จะมีสื่อต่างๆเนี่ยเข้ามาถามคำถามของเธอเยอะมากๆเลยนะจ๊ะหนูพิงกี้ เธอคิดว่าถ้าสมมติว่าถึงวันนั้นจริงๆ เธอจะทำยังไงหรอจ๊ะ
งานเข้าแล้วแฮะ ถ้ามีอุบัติเหตุเหรอ ฉันจะทำยังไง ถ้าเป็นความจริงฉันก็คงจะถอนตัวแหละ แต่ว่าตอบให้มันดีก่อนละกัน
ฉันก็จะช่วยสวนน้ำแก้ไขค่ะ แล้วก็แก้ตัวด้วย ฉันจะบอกว่าทุกอย่างไม่ใช่ความผิดของสวนน้ำ แต่ว่าเป็นความไม่ระวังของคนที่เข้ามาเล่นเองค่ะ เพราะว่าฉันไม่อยากทำให้สวนน้ำของเราต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง เป็นการปกป้องตัวเองและเป็นการปกป้องสวนน้ำของเราด้วยค่ะ
เอ้ย ผมก็เข้าใจแหละนะครับว่ามันเป็นคำตอบที่ค่อนข้างกลางมากๆเลย แล้วก็ปกป้องทั้งตัวเองและสวนน้ำอย่างนั้นเหรอ จริงๆแล้วผมว่าคนนี้เนี่ยทัศนคติของเขายังไม่ค่อยดีนะ ทำไมถ้ามันเป็นความผิดของสวนน้ำสวนน้ำถึงจะยอมรับไม่ได้กันล่ะ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ และอีกอย่างหนึ่งสมัยเนี้ยสื่อไปไวซะด้วย ต่อให้เรารับหรือไม่รับ ถ้าเราผิดจริงเนี่ยยังไงทุกคนก็ต้องรู้อยู่ดี ฉันคิดว่า หนูคนนี้เนี่ยเราตัดคะแนนตรงนี้เขาก็ไปก่อนละกันนะ ถ้ามีคนที่เหมาะสมมาก็ค่อยเอาเขาขึ้นมาแล้วกัน
โอ้ยเราสัมภาษณ์มาแล้วก็นั่งดูความสามารถพิเศษมาหลายคนแล้วล่ะนะ รู้สึกจะมีคนนี้ที่เข้าตาที่สุดถึงแม้จะตอบคำถามไม่ดีแต่ว่า ฉันคิดว่าคนนี้ก็น่าจะโอเคละมั้ง
โอเคจ้ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย กลับบ้านได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะโทรไป confirm เธออีกทีนึง
ขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ดูทรงแล้วเนี่ย ยังไงยังไง ฉันก็ได้งานนี้แน่นอน <laughs> โอ้ยตื่นเต้นนะเควินปอปอตื่นเต้นจัง
ไม่ต้องตื่นเต้นนะใกล้ถึงตาเธอแล้วล่ะ ทุกคนเข้าไปหมดแล้วนะ ขอเชิญคุณเปาเปาเข้ามาที่ห้อง casting ด้วย ขอเชิญคุณเปาเปาเข้ามาที่ห้อง casting ด้วย
เขาเรียกเปาเปาแล้วอะเควิน
ไปเร็วเข้าเดี๋ยวกรรมการรอ
โอเค ฉันจะพยายามนะเอ้ยกังวลจังเลย เฮ้ดูยายเบิร์ดนั่นดิ <laughs> กลัวอะไรไม่เข้าท่างานแรกใช่ไหมนะ สวัสดีค่ะท่านค่ะคณะกรรมการ
สวัสดีจ้ะ เอาล่ะเธอลองโชว์ความสามารถพิเศษหรือว่าอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งได้ไหม
ความสามารถพิเศษเหรอคะคือหนูมีความสามารถพิเศษเยอะมากเลยแต่ว่าแต่อยาก
นี่เธอเราไม่ได้มาเล่นขายของกันนะ การที่มา casting เนี่ยเธอควรจะต้องเตรียมตัวมาอย่างดีเข้าใจไหม
ถ้าเธอยังไม่พร้อมแล้วก็นะเชิญกลับบ้านไปก่อนได้เลยจ้ะหนูเปาเปา
ลองให้โอกาสเด็กมันดูไหมคะนู่นน่ะมุมห้องเธอลองไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวพร้อมเนี่ยฉันให้เวลาประมาณ5นาทีแล้วกันพร้อมแล้วค่อยกลับมาโอเคไหม
ขอบคุณนะคะ5นาทีตรงมุมห้องเหรอโอ๊ยฉันตื่นเต้นนะทำยังไงดีอะโอ๊ยตื่นเต้นแล้วอยากอ้วกชะมัดเลยอะถ้าอย่างนั้นฉันขอทำสมาธิก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเอาวะ เราทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วฉันไม่เคยพลาดเรื่องอะไรเลยแม้กระทั่งเรื่องเรียนการย้ายบ้านการมีเพื่อนการโดนกลั่นแกล้งการเล่นดนตรีฉันทำได้หมดฉันต้องทำได้สิ
เป่าเป่าจ๊ะเธอมาได้แล้วล่ะนะถึงเวลาของเธอแล้วล่ะถ้าเธอทำไม่ได้เธอจะต้องกลับบ้านนะจ๊ะเสียเวลาพวกเรารู้ไหม
เปาเปามาแล้วค่ะหนูทำสมาธิเรียบร้อยขอโทษที่ทำให้เสียเวลาแล้วก็ขอโทษที่เสียมารยาทด้วยนะคะจริงๆแล้วหนูเตรียมทุกอย่างมาแล้วล่ะค่ะแต่ว่าอาจจะตื่นเต้นไปบ้างนิดหน่อยแต่ยังไงก็ตามแต่นี่เป็นครั้งแรกของหนู ท่านคณะกรรมการได้โปรดให้อภัยแล้วก็ได้โปรดเห็นใจด้วยนะคะหนูจะทำวันนี้ให้เต็มที่และดีที่สุดค่ะ
เก่งมากเก่งมากเนี่ยแหละพูดจาฉะฉานแบบนี้แหละฉันชอบ
เอาละจ้ะถ้าอย่างนั้นลองแสดงความสามารถพิเศษดูสิ
เอายังไงดีล่ะเนี่ย เปาเปากับพิงกี้นี่ก็คือเต้นคล้ายกันเลยนะ หรือว่ายังไงดีนะ ยังไงฉันก็ว่าต้องเป็นพิงกี้ไหม เพราะว่าเขามีประสบการณ์การทำงานมาก่อน แต่ว่าเปาเปายังไม่เคยทำงานเลยนะคะคุณ เอ้ยลำบากใจจังเลยค่ะ แต่ก็น่าสินะ ถ้าความสามารถเหมือนกันแต่ว่าพิงกี้มีประสบการณ์มากกว่าเนี่ยฉันคิดว่ายังไงก็คงจะต้องเป็นพิงกี้แหละนะ
เธอมีความสามารถพิเศษอย่างอื่นอีกไหม
จริงๆก็มีค่ะ เดี๋ยวปอปอจะลองดูนะคะ การเต้นนี้จะไม่เหมือนที่อื่นค่ะ อันนี้เขาจะเต้นแบบ street ลองดูนะคะ โอ๊ยทักษะยอดเยี่ยมไปเลยฉันชอบนะคะเนี่ย คือนอกจากปอปอเนี่ยจะเต้นอันนั้นได้แล้วเต้นอันนี้ได้ด้วยอ่ะ
ดีๆฉันก็ชอบเหมือนกันดูสดใสน่ารักดี
ถือว่าใช้ได้นะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าไม่มีประสบการณ์ก็เถอะ ยังไม่หมดค่ะปอปอยังเอามาให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ โชคดีที่โรงเรียนของฉันมีให้เรียนดนตรี พ่อแม่ก็ชอบเล่นดนตรีเหมือนกัน ฮะ เธอเล่นไวโอลินเป็นด้วยเหรอจ๊ะนั่นน่ะ
ไหนเธอลองโชว์ให้พวกเราฟังสิ
โอ้โห นี่เนี่ยเหรอ เด็กที่ไม่มีประสบการณ์ ทำไมคนที่ไม่มีประสบการณ์ถึงมีความสามารถมากขนาดนี้เนี่ย
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ งงไปเลยละสิ ถึงแม้ว่าจะไม่มีประสบการณ์แต่ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นลองถามคำถามเขาดูกันดีกว่าไหมคะว่าเขาจะมีทัศนคติเป็นยังไง
โอเคโอเคเปาเปาเธอหยุดได้แล้วล่ะจ้ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พวกเรามีคำถามเล็กๆจะถามเธอก่อนที่เราจะปล่อยเธอกลับบ้านนะ
ได้ค่ะ คำถามเนี่ยก็ไม่ยากนะจ๊ะ คำถามก็คือ ในฐานะที่เธอเป็นพรีเซนเตอร์ของสวนน้ำของเรา ถ้าสมมติว่าเธอได้นั้นนะ วันหนึ่งสวนน้ำของเรานั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาและเป็นข่าวใหญ่โตข่าวดังหรืออาจจะทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัส ทุกสื่อจะต้องจับจ้องมาที่เธอกันทุกๆคน ตอนนั้นเนี่ยถึงสถานการณ์จริงเธอจะตอบคำถามของสื่อแล้วก็จะจัดการตัวเองยังไงจ๊ะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าให้หนูตอบความเป็นจริงเนี่ยก็คือหนูอาจจะต้องมาปรึกษากับบริษัทก่อน เพราะว่าถึงแม้ว่าหนูจะเป็นพรีเซนเตอร์ แต่ว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่หนูจะตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง การหนีปัญหาก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีนัก หนูมองว่าในฐานะที่หนูเนี่ยเป็นเด็กขนาดนี้ เป็นพรีเซนเตอร์ที่รับโอกาสมา ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วก็หนูจะต้องเชื่อมือของทีมผู้พัฒนาแล้วก็คนที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นค่ะ ยังไงหนูก็ต้องถามก่อน แต่สำหรับสื่อ ถ้าสมมติว่าในระหว่างที่หนูเจอกับทุกๆท่านตอนที่หนูยังไม่ได้คุยกับคนในองค์กรของสวนน้ำของเราเอง หนูคงจะตอบได้แค่ว่าตัวหนูเองยังไม่สามารถตอบอะไรได้ เพราะยังไม่ได้ทราบถึงรายละเอียดค่ะ แต่ว่าจะไม่ปฏิเสธ ถ้าสมมติว่า วันนั้นเป็นวันที่สวนน้ำของเราผิดจริงๆ และถ้าพวกเราคุยกันแล้วแล้วมองว่าสิ่งนั้นเป็นความผิดหนูก็จะไม่มีปัญหาเหมือนกันค่ะ หนูจะยืดอกยอมรับแล้วก็ขอโอกาสเพื่อแก้ไขปัญหาทำให้สวนน้ำเราดีขึ้น เพราะการปฏิเสธข้างๆคูๆบางที ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมองเราไม่ดีได้ อีกอย่างหนึ่งสื่อสมัยนี้นั้นหูตาเหมือนสับปะรดทุกๆคนเนี่ยก็จับจ้องเราอยู่แล้วยังไงโกหกไปความก็แตกอยู่ดี เพราะฉะนั้นถึงวันนั้นจริงๆ หนูจะช่วยตัดสินใจ จะช่วยแก้ไขปัญหาค่ะ แล้วก็จะยอมรับในทุกๆคำพูดของทีมผู้บริหารของเราด้วยค่ะ
โอเคจ้ะถ้าอย่างนั้นเธอกลับบ้านได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะ ทำไมเราคิดว่าเราก็ตอบดีนะ ทำไมพี่กรรมการเขานิ่งจังเลยอะเฮ้ยนั่นมาแล้วมาแล้ว <laughs> ไม่ได้หรอก เสียใจด้วยนะจ๊ะเปาเปา
เป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเขาให้กลับบ้านแล้วล่ะเควิน แต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่ได้ก็อันนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์นะ สนุกดี
ดีมาก เธอเก่งมากๆแล้วล่ะ
เอาอย่างจ๊ะ อึ้งไปเลยละสิ ดีมากเลยค่ะ เด็กคนเมื่อกี้ดีมากๆ ตอบคำถามความสามารถพิเศษทุกอย่าง มันดีไปหมดเลยอะ
ฉันชอบคนนี้นะ จริงๆแล้วคนนี้อยากเลือกจริงๆนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องมาคุยกันอีกทีระหว่างคนที่มีประสบการณ์กับคนที่มีความสามารถพิเศษมากขนาดนี้เนี่ยจะเอายังไงกันดี ถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่ความคิดเห็นของเราแล้วล่ะ เดี๋ยวเราส่งเรื่องนี้ขึ้นไปข้างบนกัน
ดีเลยจ้ะ เราจะได้ประกาศสักทีว่าใครจะเป็นพรีเซนเตอร์ของเราคนต่อไปล่ะนะคนแรกด้วยนะสิ <laughs>